สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ พระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่ 18 ข้อ 17 ถึง 40 เมื่ออาหับพบกับเอลียา เขาก็กล่าวโทษเอลียาว่าเป็นต้นเหตุของความยากลำบากของอิสราเอล แต่เอลียาก็สวนกลับไปเลยนะครับว่ามันเป็นเพราะอาหับและครอบครัวที่ละทิ้งพระเจ้า เอลียาขอให้อาหับรวบรวมคนอิสราเอลและผู้เผยพระวจนะของพระบาอัลและของพระอาเชรา เพื่อพิสูจน์ว่าพระเจ้าองค์ไหนเป็นพระเจ้าแท้จริง พวกเขานำวัวมาผ่าวางบนฟืนเพื่อเผาเป็นเครื่องบูชา แต่ห้ามจุดไฟ ให้ร้องขอไฟจากพระของตัวเอง คนของพระบาอัลก็ร้องเสียงดัง เอามีดกรีดตัวเองตั้งแต่เช้าจนถึงเวลาเย็น ยังไงก็ไม่มีไฟลงมา พอถึงเวลาเอลียา เขาซ่อมแท่นบูชาด้วยหิน 12 ก้อน แล้วขุดร่องน้ำ และเติมน้ำให้เต็มร่องนั้นถึง 3 ครั้ง แล้วเอลียาก็อธิษฐานต่อพระเจ้า พระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่ 18 ข้อ 37 ข้าแต่พระยาเวห์ ขอทรงตอบข้าพระองค์ ทรงตอบข้าพระองค์เพื่อชนชาตินี้จะทราบว่าพระองค์คือพระยาเวห์ ทรงเป็นพระเจ้า และพระองค์ทรงหันจิตใจของพวกเขาทั้งหลายกลับมาอีก พี่น้องครับ หลังจากคำขอของเอลียา ไฟของพระเจ้าก็ตกลงมา และเผาเครื่องบูชา สิ่งที่เกิดขึ้นยืนยันว่าพระยาเวห์เป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ ประชาชนก็กลับใจ พระธรรมหนึ่งกษัตริย์บทที่ 18 ข้อ 39 และเมื่อประชาชนทั้งหมดได้เห็น พวกเขาก็ซบหน้าลงร้องว่า พระยาเวห์ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า พระยาเวห์ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า พี่น้องครับ ผู้คนในยุคเอลียาอยากเห็นการอัศจรรย์ อยากเห็นว่าพระเจ้าของใครจะทำให้ไฟตกลงจากฟ้าได้ ยุคของเราก็ไม่ต่างกันนะครับ พวกเราอยากเห็นการอัศจรรย์ที่จับต้องได้ พี่น้องครับ พระเจ้าของพระเจ้าบอกเราว่าการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้เกิดขึ้นแล้วนะครับ พระธรรมโรมบทที่ 5 ข้อ 8 แต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เรา คือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้น พระคริสต์สิ้นพระชนม์เพื่อเรา พี่น้องครับ การอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือพระเยซูเสด็จลงมาจากสวรรค์เพื่อเป็นมนุษย์ เพื่อสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน และทรงฟื้นขึ้นจากความตาย เพื่อนำเรากลับมาเป็นของพระเจ้า ทำให้เราร่วมในชัยชนะเหนือความตายนิรันดร์กับพระเยซู พี่น้องครับ ขอให้เราใช้ชีวิตของเราสำแดงการอัศจรรย์ที่พระเยซูทรงเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้ทุกคนได้เห็น เพื่อจะนำให้พวกเขามารู้จักพระเยซูด้วยกันนะครับ พี่น้องครับเราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่เกินความเข้าใจของเรา พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้แต่องค์เดียว พระองค์เจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์นำเรากลับมาเป็นของพระองค์ และนี่คือการอัศจรรย์ที่สุดที่พระองค์เปลี่ยนแปลงเรา ทำให้เราบังเกิดใหม่เป็นคนใหม่ที่เหมือนพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่จะนำให้ชีวิตเราจะเป็นพยานที่ดีทำให้ผู้คนได้เห็นการอัศจรรย์ที่พระเจ้าเปลี่ยนแปลงเราเพื่อเราจะนำพวกเขามารู้จักกับพระองค์และขอทรงโปรดเมตตาที่ความเชื่อของเราจะมั่นคงในพระองค์ขอทรงโปรดเมตตาที่ชีวิตของเราจะยืนยันว่าพระองค์เป็นพระเจ้าของเราและเป็นพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวขอทรงโปรดเมตตานำเราด้วยพระเจ้าค่ะเราอธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับกับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ